สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์เนาะสุดสัปดาห์ กับอากาศสดชื่นเหมือนคือเก่ากล้าลงมาเลยเร็วๆก็จะไปส่งเจสสิก้าพี่น้อง วันนี้เจสสิก้าก็สิลอยเที่ยวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจสสิก้าก็ลอยเที่ยวอีกแล้วเร็วๆเร็วๆ เอาหมดหรือยังวัดพงวัดพระเอาเงินไปด้วยนะ ค่ารถน่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอากับ daddy
Oh, was I going to take my hoodie?
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่า เร็ว
Okay. I'll just steal something from you if I'm cold.
เออ ไปไป อ๋อสู ไปนอนบ้านหมู่พี่น้อง ใครเล่นกีตาร์เจสสิก้า Who play guitar? Who play the music?
Matthew.
แมทธิวเหรอ
Yeah.
แมทธิวที่เป็นเพื่อนนั่นเหรอ
Yeah.
เขาเล่นกีตาร์เป็นเขาอยู่สกอตเตอร์เหรอ
No.
Where he live then?
Near Corringham.
Collingham Colling อ๋อ แล้วทำไมต้องไปเล่นที่สกอตเตอร์เหรอ อ๋อเหรอ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
หนีแม่เที่ยวค่ะ
มีแมว
หนีแม่เที่ยวค่ะ
แม่เที่ยว
ไปไป มันจะได้เลื่อนอีกพี่น้อง นะถือกระเป๋าหอบกระเป๋า ไป ไม่ล่ะมาพอดีพี่น้องวิ่งลูกวิ่งวิ่งอย่าลืมยกมือขึ้นด้วยเดี๋ยวมันมองไม่เห็น ยกมือขึ้นลูก เกือบพอทันพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่มาคุยเกือบพอทันเห็นอยู่ปะ โอ้ยรถมันมาไว ตั้งนาฬิกาไว้อยู่ได้พี่น้องนั่นคือนั่งเทือกับมาสานั่งเทือกับมาไวเนาะ มื้อนี้อัน6 นาทีเนาะปกติมันมา9 นาทีนะพี่น้อง เพราะมันบ่ไกล คันพ่อใหญ่นี่ขี่รถไวมันก็มาไว สิกากะสิอัน ไปนอนบ้านหมู่ผู้แรงนะรถพี่น้อง ปิดประตูก่อนเบิดนึง คันรถมันมาไวจังซี่เนาะพี่น้องคันขี่ไวมันก็มาไวฮอดไวจังซี่นะ เจสสิก้าก็สิไปนอนบ้านอีวีเนาะหมู่คนนั่นล่ะหมู่สิไปเที่ยวรอบโลกนำกันล่ะพี่น้อง พี่ท่านผู้ชมถามว่าสิไปเที่ยวรอบโลกมื้อใดเนาะก็จบวิทยาลัยเนาะอีกปีหนึ่งปีหน้าพุ่นน่ะพี่น้อง บ่แม่นปีนี้เด้ บ่แม่นปีหน้าเด้พี่น้อง ปีหน้าปีหน้า <laughs> ปีหน้าอยู่เจสสิก้าน่ะสิไปเที่ยวไอ้แถวเอเชียนะพี่น้องเพราะว่าแถวเอเชียมันบ่ได้แพงเนาะ แถวอันเมืองไทยเมืองลาวจั่งซี้นะพี่น้องอันจีนอิหยังจั่งซี้นะหม้องมันบ่แพงเนาะ ตอนแรกอันว่าสิไป3-4 เดือน5-6 เดือนจั่งซี้เนาะแต่ว่าเอาไปเอามาเธอก็เปลี่ยนใจว่าสิไปประมาณเดือนหนึ่ง จั่งซี้นะพี่น้องบัดนี้อัน ก็หลังจากจบปีหน้าเนาะ เพราะว่าข้อยแพลนไว้สิเมือเมืองไทยปีหน้าพี่น้อง ข้อยจะเมือเมืองไทยปีหน้า เดี๋ยวข้อยไปเอาไม้เซลฟี่ก่อนพี่น้อง ปวดแขน นั่งเฮ็ดวิดีโออยู่ทางนอกนี่ล่ะพี่น้อง นอกกะข้อยแพลนไว้เนาะว่าปีหน้า ปีหน้าข้อยจะเมือเมืองไทยนะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ดอกว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> เพราะว่าแพลนไว้เนาะ 5 ปีแล้วพี่น้อง ข้อยเมือตั้งแต่ พ.ศ. 19 พู้นพี่น้อง ประมาณ 5 ปีเบิ่งมันหาแสงบ่มี มันแหล่ มันแหล่เบิดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ข้อยก็ดำผิดปกติช่วงนี้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าไอ้แดดแฮงพี่น้อง ประเทศอังกฤษน่ะแดดแฮง คันสมมุติว่าแดดนี่ก็แดดเอาว่าซั่นน่ะนะ แดดจนว่าไหม้เลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อนแฮงปานใดเด้พี่น้อง แดดก็จริง แต่ว่ามันมีความเย็นน่ะนะ ประเทศอังกฤษมันดีแน่ เพราะว่ามันมีความเย็น คันสมมุติว่าแดดเบิดนี่ก็ร้อนโลดเนาะ อันละแพลนไว้ว่าจะไปปีหน้าเจสสิก้าก็จบไอ้มหาวิทยาลัยพอดีเนาะ จักสิเอิ้นว่าวิทยาลัยเนาะ เขาเอิ้น sixth form อยู่นี่นะพี่น้อง เขาเอิ้น sixth form จบ sixth form ก็คืออายุ 18 ปีเนาะ ตอนนี้ก็เจสสิก้าก็ 17 ปีพี่น้อง 17 ปีหน้าก็ 18 พอดีเนาะ ก็จบพอดี บัดนี้เธอก็ขอแม่ไว้ว่าสิไปเที่ยวรอบโลก สิดรอปไว้ปีหนึ่งจั่งซี้นะ สิไปหาเที่ยวหยังจั่งซี้เนาะ พักว่าซั่นซะ พักการเรียนไว้ไปปีหนึ่ง จะสิไปเรียนต่อ แต่ว่าก็จะไปสอบไว้ แล้วก็สิเข้ามหาวิทยาลัยไว้ แต่ว่าดรอปไว้นะพี่น้อง คล้ายๆว่าฮอดเวลาก็สิไปสอบไว้ แต่ว่าบ่แน่ดอกพี่น้อง ข้อยว่าฮอดมื้ออีหลีมันอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพียงแต่ว่าเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะ ข้อยก็เลยถามเจสสิก้าไว้ว่า เอ้า บ่ลองถ่าจักปีบ่ จั่งเมือเมืองไทยน่ะ หมายถึงว่าปีถัดไปบ่ เพิ่นว่าเพิ่น คันฮอดเวลานั้นล่ะ เพิ่นสิบ่ได้อยากเมือจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นเด็กน้อยแล้วนะ <laughs> แมทธิวก็อยากเมือเมืองไทยไปหาปลาหาหยังหาจั่งซี้นะ แบบหาปลาในแม่น้ำในหยังซี้นะ แบบเพิ่นเลี้ยงปลา เพิ่นก็อยากไปหาปลาหาหยังซี้นะพี่น้อง หาปลามาเลี้ยงประมาณนี้นะ แล้วแต่เนาะ ข้อยก็เริ่มเก็บเงินแล้วพี่น้อง หังบ่ทันได้ได้ดอก เพราะว่าเดือนว่างหั้นนี่ก็เก็บเงินส่งค่าบ้านให้มันเบิดนะ เพราะว่าค่า เขาเอิ้นหยัง ค่าอิหยังวะ ดอกเบี้ยน่ะนะพี่น้อง ดอกเบี้ยมันขึ้นแฮงจั่งซี้เนาะ ขึ้นแฮงอีหลีเด้พี่น้อง ประเทศอังกฤษน่ะ ไอ้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ขึ้นราคาเบิดซุอย่างพี่น้อง บ่แม่นแต่เมืองไทยเนาะ ข้อยก็อยากให้คนไทยเข้าใจคือกันว่าที่ว่าของนั่นก็แพง ของนี่ก็แพงนะพี่น้อง เขาเป็นกันทั่วโลกเด้พี่น้อง เขาเป็นกันทั่วโลกแบบ มันบ่แม่นแต่เมืองไทยนะ มันเป็นแบบ ของกินเคยซื้อ 80 ปอนด์เนาะพี่น้อง แต่กี้เคยซื้อ อันของกินของใช้นี่ล่ะ ของใช้ประจำอันมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ประจำสัปดาห์ล่ะ 80 ปอนด์นี่เต็มเด้พี่น้อง เต็มรถเข็น ตอนนี้ 80 ปอนด์น่ะได้เคิ่งหนึ่ง คันแม่นสิซื้อของประจำสัปดาห์จริงๆน่ะ 180 ปอนด์พี่น้อง ขึ้นมา 100% เลยนะ ขึ้นมา 100% เลย แบบขึ้นซุสิ่งอย่างเนาะพี่น้อง ขึ้นซุสิ่งอย่าง แต่ว่าพวกบางอย่างมันก็บ่ได้ขึ้น พวกเนื้อหมูจั่งซี้พี่น้อง เนื้อหมูนี่มันก็ยัง 7 ปอนด์ 8 ปอนด์ ขึ้นมาอยู่ปอนด์หนึ่งพี่น้อง 7 ปอนด์ 99 แต่ว่าบ่ส่ำกันเด้ หมายถึงว่าเนื้อสันในเนาะ เนื้อสันในสิซื้อมาริสัน เพราะว่าส่วนมากครอบครัวข้อยนี่สิซื้อของอยู่มาริสันเป็นส่วนมากเนาะ มันสิมีหลายยี่ห้อ หลายอันห้างสรรพสินค้าพี่น้อง หลายเกรด หลายราคานำ คันอันอัลดี้หรือว่าลิโดนี่ก็สิประมาณราคาต่ำแหน่จักหน่อยนะ ต่ำกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่จักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแพงล่ะ บัดนี้ก็เป็นมาริสันนี่ก็ประมาณกลางๆ คนระดับข้อยนี่ไปช้อปปิ้งดีเนาะ แล้วก็เป็นเทสโก้ก็สิเป็นระดับหนึ่งขึ้นไปอีกจั่งซี้นะ คล้ายๆ ว่าอาจสิมี แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันล่ะ มาริสันกับเทสโก้นี่ก็ใกล้เคียงกันราคานะพี่น้อง แต่ว่าก็เทสโก้นี่ก็สิดีกว่าจักหน่อยอยู่หั้นนะพี่น้อง แล้วก็ราคาก็บางอย่างก็แพงกว่า บางอย่างก็ถูกกว่าเนาะ ก็สิเฉลี่ยกันไปเนาะ แล้วก็จะมีเวโทรสนี่ก็แพงพี่น้อง เวโทรสคันเนื้อสันในมาริสันอยู่ก็ 7 ปอนด์จั่งซี้ บางเทื่อก็ 6 ปอนด์อยู่เด้อพี่น้อง เนื้อสันในเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ บัดนี้ก็เวโทรสนี่ก็ 9 ปอนด์ ต่างกันอยู่ 2 ปอนด์จั่งซี้นะพี่น้อง ก็ส่วนมากก็สิมีคนเกษียณอายุ คนรวยๆ เขาจะไปเวโทรสกันเนาะ หรือจะเป็นอันมาร์คแอนด์สเปนเซอร์จั่งซี้ แม่ย่าลาวก็สิเข้าห้างนั้นเป็นประจำเนาะ ก็สิเป็นของมีคุณภาพแหน่จักหน่อย แล้วก็ของราคาแพงแหน่จักหน่อยเนาะ อยู่อันอิหยังล่ะ อันมาร์คแอนด์สเปนเซอร์จั่งซี้เนาะ ก็มีหลายอันอิหยังล่ะ มีหลายเกรดว่าซั่นซะเนาะ บางคนก็สิ อีกเกรดหนึ่งก็สิตลาดนัดพี่น้อง อีกเกรดหนึ่งก็ตลาดนัดนี่ โอ้ย บักนาว อัน คันมาริสันสี่หน่วยปอนด์กว่าๆ จั่งซี้เนาะ หรือว่า 80p หรือว่าแล้วแต่เขาจะโปรโมชั่นเนาะ อยู่ตลาดนี่เต็มนั่นกะละมังนี่ปอนด์หนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง ก็สิถูกลงมา หรือว่าของที่เขาเอามาก็อาจจะเหมามาจากไสสักหม่องหนึ่ง ประเทศหนึ่งจั่งซี้นะ ก็สิถูกแหน่จั่งซี้นะ พวกส้มพวกหยังเทื่อเฮาก็ ของมันก็บ่ค่อยมีคุณภาพดีปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าบักนาวซื้อมาจากตลาดนัดก็โอเคอยู่ มันสิมีบักนาวที่เขามาขายนำตลาดนัดเนาะพี่น้อง มีบักนาว มีผลไม้ สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล อิหยังจั่งซี้นะ มีผักกะนิดๆ หน่อยๆ มารวมกันจั่งซี้นะ เขาก็ขายดีเด้พี่น้อง อยู่ตลาดนัดน่ะ เขาก็ขายดีพวกผักพวกหยังจั่งซี้นะ เอาล่ะ ของขึ้นซุอย่างพี่น้อง ของขึ้นซุอย่าง เสื้อผ้าหน้าแพร ของใช้ไม้สอย อัน ข้อยเห็นคนไทย อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะ ข้อยเห็นคนไทยว่าภาษีกู ภาษีกู กูเสียภาษี <laughs> ข้อยก็เลยอยากหัวพี่น้อง อยากหัวแนวใดบ่ อันภาษี อันถ้าภาษาไปซื้อของเสียภาษี 7% น่ะพี่น้องเอ้ย มันน้อยนิดเดียว มันน้อยนิดเดียวพี่น้อง อันประเทศอังกฤษอะ เขาเสียภาษีหลายอีหลีเด้พี่น้อง ภาษีอันเจ้าสิรวย เจ้าสิจน เจ้าต้องเสียภาษีซุคนพี่น้อง คนประเทศไทยน่ะดีพี่น้อง คนจนบ่ได้เสียภาษีเด้พี่น้อง คนจนบ่ได้เสียภาษี อันรายได้บ่ถึงก็บ่ได้เสียจั่งซี้เนาะ อันใครขาหมาช้างขา อันก็ดีพี่น้อง ผู้ใดอยากขายหยังก็ขาย ขายของนำอันไอ้ข้างท่งข้างทางได้มื้อละเป็นหมื่นเป็นแสนก็บ่ได้เสียภาษีก็มี เพราะว่าเราบ่ได้ขึ้นจัดตั้งเป็นบริษัทจำกัดแม่นบ่ อยู่นี่บ่ได้เด้พี่น้อง ขนาดข้อยเฮ็ดยูทูบข้อยก็ต้องได้เสียภาษี ยื่นเรื่องขอเสียภาษีเด้ บัดนี้อันภาษีรถภาษีบ้านแม่นเบิดเด้พี่น้อง ต้องได้เสียเป็นโตเงินแต่ละเดือนเด้ ภาษีรถ ภาษีบ้าน ภาษีถนน ภาษีอันรายได้พี่น้อง ภาษีรายได้ บัดนี้เบิดบ่หั้น เราก็ต้องมาเสียค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าประกัน ค่าใช้จ่ายน่ะแต่ละเดือนนี่เกือบเป็นพันพู้นเด้พี่น้อง ประเทศอังกฤษเป็นพันปอนด์นี่หมายถึงว่าสี่ สี่ห้าหมื่นจั่งซี้เนาะ อันขนาดบ่ได้เช่าบ้านก็ยังได้เสียอันภาษีบ้านเด้พี่น้อง โอ้ย จะมาอยู่เมืองนอกจะว่าเขาดีเขาดีนั่น มันสู้เมืองไทยบ่ได้จักอย่างพี่น้องเอ้ย เมืองไทยนั่น อันถึงเฮาสิบ่มีรายได้อิหยัง เฮาลงป่าลงห้วย เข้าป่าเข้าดง ลงน้ำลงในก็ได้แนวอยากแนวกินแล้วเด้ บ่ได้อันมีเงินจักบาทก็อยู่ได้ ว่าแต่มีเฮือนอยู่ อันพวกไอ้อิหยังล่ะ ไอ้พวกไอ้ฟืนไฟคือกันพี่น้อง ฟืนไฟเฮาบ่มีกงมีแก๊ส เฮาก็สามารถอยู่ได้นะ หาฟงหาฟืนมาก่อไฟก็ได้พี่น้อง มันง่าย มันสะดวกสบายอีหลีเด้ เมืองไทยเฮาน่ะ บางคนเขาก็ โอ้ บ่อยากเว้าหลายเนาะพี่น้อง เรื่องอันนั้นจั่งซี้เนาะ บ่อยากไปเปรียบเทียบหลายนะ มันดีกว่าหลายประเทศไทยนะ ถึงมันสิเป็นคือจั่งคนบ่รุ่งบ่รวยจั่งซี้ก็อยู่ได้นะพี่น้อง เมืองไทยนะ เมืองไทยคันบ่ขี้คร้านนี่ โอ้ย บ่อึดอยากอึดกินพี่น้อง อันแฮ่ง อันให้มี แต่เดี๋ยวนี้อันรัฐบาลเขาก็สนับสนุนให้มีอัน EEC เนาะ หรือว่าอุตสาหกรรมตามภูมิภาคต่างๆ เฮาก็สามารถไปเฮ็ดงาน ไปมีห้างสรรพสินคงสินค้า ตอนนี้เฮาบ่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพฯ เฮาก็มีงานเฮ็ดแล้วจั่งซี้นะ เพราะว่า โอ้ ดีเด้ เพราะว่าซุมื้อนี้มันดีแฮงนะ อันเมืองนอกนี่ แบบปากกัดตีนถีบแฮงพี่น้อง ซุมื้อนี้ไปอยู่อัน อาชญากรรมก็หลายเด้ อาชญากรรมอยู่ในลอนดอนจั่งซี้เนาะ เขาย่างเข้าไปเลยเด้อพี่น้อง ไปปล้นเนาะ พวกไอ้มาเฟียน่ะ พวกแบบว่าเขาไปจกเอาเงิน เอาโทรศัพท์ในกระเป๋าเลยเด้พี่น้อง แบบว่าย่างลุ่มๆเข้าไปก็ไปจกเอากระเป๋า เงิน เอาโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าจั่งซี้เนาะ แบบว่าในที่เปลี่ยวๆจั่งซี้นะ ไปปล้นเอาเลยนะพี่น้อง แล้วก็ตำรวจก็บ่ได้เก่งปานใดเด้พี่น้อง <laughs> ตำรวจประเทศอังกฤษเนาะ ข้อยก็เห็นบางคนเขาถืกมาปล้นบ้านปล้นหยังจั่งซี้นะ เขาก็บ่ได้มาตามให้เด้พี่น้อง เขาก็บ่ได้ตามให้คือเมืองไทยเด้ ถ้าว่าเมืองไทยช้าจั่งซั้นจั่งซี้ เขาก็บ่ได้มาตามให้ บางคนก็เสียชื่อซื่อๆไปซื่อๆเลยก็มีเด้ เป็นแบบว่ามันบ่ได้มีคนตายมีคนหยัง เขาก็บ่ได้ค่อยมาซีเรียสอิหยังปานใดจั่งซี้นะ แล้วก็เรื่องโรงบาลโรงหมอคือกัน โอ้ย คันแม่นบ่ได้นัดไว้นี่พี่น้อง คันบ่ได้นัดไว้นี่ไปถ่าอยู่เบิดมื้อ มื้อนั้นข้อยไปเจาะเลือดก็ถ่าโดนคือกัน 2 ชั่วโมงคือกันเด้พี่น้อง คือกันเบิดอยู่ประเทศใดก็ได้เนาะพี่น้อง เอาละ ส่ำนี่ล่ะ มาจ่มสู่ฟังมื้อนี้ พาไปส่งเจสสิก้าหนีไปเที่ยว แล้วก็มาจ่มสู่ฟังมื้อนี้ เป็นรถเก็บขยะพี่น้อง เขามาเก็บขยะ เขาก็สิเข้ามาในซอย มื้อนี้เก็บขยะวันศุกร์เนาะพี่น้อง เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ มาเว้าพอหายคิดถึง พอหอมปากหอมคอ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง เว้าสู่กันฟังซื่อๆ เว้าสู่กันฟังซื่อๆว่าข้อแตกต่าง ข้อดี ข้อเสียเป็นจั่งใดเนาะ มันก็มีเรื่องแต่ละเมืองแต่ละประเทศ มันก็มีข้อดีข้อเสียเบิดนั่นล่ะเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ